เผยเส้นทางความสำเร็จที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบของนักธุรกิจสาวพันล้าน แป้งขวัญชนก
สวยและรวยมากจริงๆ
สวยและรวยมาก แต่กว่าจะมีวันนี้เห็นบอกไม่ง่ายเลย ใช้เงินแค่1,600เหรอคะ ในการสร้างตัวมาจนถึงพันล้านเนี่ย
ใช่ อันนี้หนูก็ต้องขอบคุณเลยว่าถ้าวันนั้นหนูไม่ได้เงินกู้กยศหนูก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เรียนไหม เขาจ่ายให้ทุกเทอมแล้วก็ต่อเดือนจะให้เดือนละ 2,000 บาท ซึ่งไม่พอแน่นอน
อืม
หนูก็ต้องทำงานเสริมตอนเย็น ไปขายรองเท้าบ้าง ไปเสิร์ฟโต๊ะจีนบ้างค่ะ เพื่อแบบมีเงินมาเรียน หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบเริ่มมาจากศูนย์หรือเปล่าอะไรเงี้ย หนูบอกเลยว่าชีวิตหนูเริ่มมาจากติดลบด้วยซ้ำ
อันนี้คือของสะสมเหรอคะ
ของสะสมทั้งหลาย
ใบนี้เท่าไหร่ละคะตอนนี้
15 ล้านบาท
แล้วที่ข้อมือเท่าไหร่คะ
10 กว่าค่ะ
10 กว่า
10 กว่าล้านนะฮะเป็นนักธุรกิจเต็มตัวนะครับ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด